และพวกที่มาจากทิศตะวันออกนั้นตั้งค่ายอยู่เต็มที่ราบหุบเขาเหมือนฝูงตั๊กแตนอูฐของพวกเขามีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเหมือนเม็ดทรายที่ชายทะเล
คงต้องเป็นดาบของกิเดโอนคนอิสราเอลลูกชายของโยอาชแน่ๆพระเจ้ามอบชาวมีเดียนและทหารทั้งหมดในค่ายไว้ในมือของเขาแล้ว
ทหารทั้งสามกองนั้นเป่าแตรและตีหม้อใบใหญ่แตกมือซ้ายของพวกเขาถือโคกไฟและเป่าแตรเขาสัตว์ที่อยู่ในมือขวาพวกเขาร้องตะโกนว่า
ดาบของพระยะโฮวาและของกิเดโอน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วชาวอิสราเอลยังคงทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาอีกพระยะโฮวาจึงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนอีกเจ็ดปีพวกเขาถูกกดขี่ชาวมีเดียนทำให้ชาวอิสราเอลยากจนข้นแค้นอย่างหนักพวกเขาจึงร้องขอความช่วยเหลือจากพระยะโฮวาทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาจึงมอบให้กิเดโอนไปช่วยเหลือชาวอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของชาวมีเดียนกิเดโอนจึงไปทำลายแท่นบูชาพระบาอัลที่เป็นของพ่อเจ้าและโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆแท่นนั้นชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็ผนึกกำลังกันเพื่อที่จะมาทำลายชาวอิสราเอลพลังของพระยะโฮวาลงมาที่กิเดโอนเขาเป่าแตรเขาสัตว์ชาวอิสราเอลก็รวมตัวกันและส่งข่าวไปยังตระกูลต่างๆเพื่อที่จะมาต่อสู้กับชาวมีเดียนและชาวอามาเลกนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาติดตามไปพร้อมๆกันดังต่อไปนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ด แล้วเยรูบาอันหรือกิเดโอนกับทหารทั้งหมดก็ตื่นแต่เช้าตรู่และตั้งค่ายที่น้ำพุฮาโรดตอนนั้นค่ายของชาวมีเดียนตั้งอยู่ทางทิศเหนือของค่ายกิเดโอนคือที่เนินเขาโมเรในที่ราบหุบเขาพระยะโฮวาพูดกับกิเดโอนว่า
เจ้ามีทหารมากเกินไป ถ้าเราให้เจ้าชนะพวกมีเดียนด้วยทหารมากมายขนาดนี้ชาวอิสราเอลอาจจะโอ้อวดกับเราว่าผมรบชนะด้วยฝีมือของตัวเองดังนั้นขอให้ประกาศกับทหารที่นี่ว่าใครกลัวก็ให้กลับบ้านได้
พอกิเดโอนประกาศออกไปก็มีทหาร สองหมื่นสองพัน คนกลับบ้านเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น คนพระยะโฮวาพูดกับกิเดโอนอีกว่า
ยังมีทหารมากเกินไป ให้พวกเขาลงไป ที่ลำธารเราจะทดสอบพวกเขาที่นั่นถ้าเราบอกเจ้าว่าคนนี้จะไปกับเจ้า เขาจะต้องไป แต่ถ้าเราบอกเจ้าว่า คนนี้จะไม่ได้ไป เขาก็ไม่ต้องไป
กิเดโอนก็พาทหารลงไปที่ลำธารพระยะโฮวาพูดกับกิเดโอนว่า
ให้แยกคนที่ใช้มือวักน้ำขึ้นมากิน ออกจากคนที่คุกเข่า ก้มลงกินน้ำ
จำนวนคนที่ใช้มือวักน้ำขึ้นมากินมีสามร้อยคน นอกนั้นคือคนที่คุกเข่าก้มลงกินน้ำ พระยะโฮวาพูดกับกิเดโอนว่า
เราจะช่วยพวกเจ้า และจะมอบชาวมีเดียนไว้ในมือของเจ้า ด้วยทหารสามร้อยคน ที่ใช้มือวักน้ำขึ้นมากินนี้แต่คนอื่นอื่นนอกนั้น ให้กลับบ้านไป
พวกเขาจึงเอาเสบียงอาหารและแตรเขาสาบจากทหารพวกนั้นไว้ แล้วกิเดโอนก็ให้ทหารอิสราเอลพวกนั้นกลับบ้านเหลือไว้ให้อยู่กับเขาแค่สามร้อยคนส่วนค่ายของชาวมีเดียนั้นอยู่ในที่ราบหุบเขาด้านล่างคืนนั้นพระยะโฮวาพูดกับกิเดโอนว่า
ไปโจมตีค่ายของชาวมีเดียนได้เพราะเรามอบพวกเขา ไว้ในมือของเจ้าแล้วแต่ถ้าเจ้าไม่กล้าไปโจมตี ก็ให้ลงไปที่ค่ายนั้นกับปูราคุณรับใช้ของเจ้า ไป ฟังว่าเขาพูดอะไร กัน แล้วเจ้าก็จะกล้าโจมตีค่ายนั้น
กิเดโอนกับปูราคนรับใช้ของเขาก็ลงไปใกล้ๆกองทัพที่มาตั้งค่ายอยู่ชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่มาจากทิศตะวันออกนั้นตั้งค่ายอยู่เต็มที่ราบหุบเขาเหมือนฝูงตั๊กแตนอูฐของพวกเขามีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเหมือนเม็ดทรายที่ชายทะเลพอกิเดโอนไปถึงก็ได้ยินทหารคนหนึ่งเล่าความฝันให้เพื่อนฟังว่า
ผมฝันว่ามีขนมปังข้าวบาเล่ก้อนหนึ่งกลิ้งเข้ามาในค่ายของชาวมีเดียนกลิ้งมากระแทกที่เต็นท์หลังหนึ่งอย่างแรงจนเต็นท์พังลงมามันชนเต็นท์นั้นล้มคว่ำแล้วเต็นท์ก็พังราบลงกับพื้น
เพื่อนของเขาก็บอกว่า
คงต้องเป็นดาบของกิเดโอนคนอิสราเอลลูกชายของโยอาชแน่ๆพระเจ้ามอบชาวมีเดียนและทหารทั้งหมดในค่ายไว้ในมือของเขาแล้ว
พอกิเดโอนได้ยินเขาเล่าความฝันและความหมายของความฝันนั้นกิเดโอนก็ก้มลงนมัสการพระเจ้าเขากลับไปค่ายของชาวอิสราเอลและพูดว่า
ไปกันเถอะเพราะพระยะโฮวามอบกองทัพมีเดียนไว้ในมือพวกคุณแล้ว
กิเดโอนแบ่งทหารสามร้อยคนออกเป็นสามกองและเอาแตรเขาสาบกับหม้อเปล่าใบใหญ่ที่มีโคมไฟอยู่ข้างในให้พวกเขากิเดโอนพูดกับพวกเขาว่า
ให้ดูและทำตามผมพอผมไปถึงที่ริมค่ายนั้นแล้วพวกคุณเห็นผมทำอะไรก็ให้ทำอย่างนั้นพอผมกับคนในกลุ่มของผมเป่าแตรเขาสัตว์พวกคุณก็ต้องเป่าแตรเขาสัตว์รอบค่ายด้วยและร้องเสียงดังๆว่าเพื่อพระยะโฮวาและเพื่อกิเดโอน
กิเดโอนกับทหารหนึ่งร้อยคนที่อยู่กับเขาไปถึงริมค่ายนั้นตอนเริ่มยามสองหลังจากทหารยามเปลี่ยนเวรพอดีแล้วพวกเขาก็เป่าแตรเขาสัตว์และทุบหม้อน้ำใบใหญ่ที่ถืออยู่ทหารทั้งสามกองนั้นเป่าแตรและตีหม้อใบใหญ่แตกมือซ้ายของพวกเขาถือโคกไฟและเป่าแตรเขาสัตว์ที่อยู่ในมือขวาพวกเขาร้องตะโกนว่า
ดาบของพระยะโฮวาและของกิเดโอน
และทุกคนก็ยืนอยู่รอบค่ายส่วนทหารชาวมีเดียนทั้งกองทัพก็แตกตื่นวิ่งหนีพร้อมส่งเสียงร้องไปด้วยทหารทั้งสามร้อยคนเป่าแตรเขาสัตว์ไปเรื่อยๆพระยะโฮวาทำให้ทหารในค่ายนั้นหันมาฆ่าฟันกันเองกองทัพก็แตกหนีไปถึงเบธชิทาไปถึงเซเรราและไปจนถึงริมเขตแดนของอาเบเมลโฮลาใกล้ใกล้ทับบาท ทหารอิสราเอลจากตระกูลนาฟทาลีตระกูลอาเชอร์และทหารทุกคนจากตระกูลมนัสเส ถูกเรียกให้มารวมตัวกันแล้วพวกเขาก็ไล่ตามชาวมีเดียนไปกิเดโอนใช้คนไปส่งข่าวทั่วเขตเทือกเขาของเอฟราอิมว่า
ให้ลงไปโจมตีชาวมีเดียนและยึดท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนและแควต่างๆของแม่น้ำนั้นจนถึงเบตบารา
ทหารทุกคนจากตระกูลเอฟราอิมก็มารวมตัวกันและไปยึดท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนและแควต่างๆของแม่น้ำนั้นไปจนถึงเบตบาราพวกเขายังจับเจ้านายสองคนของชาวมีเดียนได้ด้วยคือโอเรบกับเซเอฟและพวกเขาก็ประหารชีวิตโอเรบบนหินใหญ่ก้อนหนึ่งซึ่งต่อมาเรียกกันว่าหินใหญ่โอเรบและประหารชีวิตเซเอฟที่บ่อย่ำองุ่นแห่งหนึ่งซึ่งต่อมาเรียกกันว่าบ่อย่ำองุ่นเซเอฟพวกเขายังไล่ตามชาวมีเดียนต่อไป ส่วนหัวของโอเรบกับเซเอฟนั้นพวกเขาเอาไปให้กิเดโอนที่บริเวณใกล้ ใกล้ แม่น้ำจอร์แดน เยรูบาอันหรือกิเดโอนกับทหารทั้งหมดก็ตื่นแต่เช้าตรู่และตั้งค่ายอยู่ที่น้ำพุฮาโรดพระยะโฮวาพูดว่ามีทหารมากเกินไปกิเดโอนประกาศออกไปก็มีทหาร สองหมื่นสองพัน คนกลับบ้านคงเหลือทหารอยู่ หนึ่งหมื่น คนแต่พระยะโฮวาก็ยังคงบอกว่ายังมีมากไปอยู่อีกจึงให้ทหารลงไปที่ลำธารแล้วก็เลือกเอาทหารที่ใช้มือวักน้ำขึ้นมากินจำนวนสามร้อยคนเพื่อที่จะไปโจมตีค่ายทหารชาวมีเดียนพวกเขาใช้ทหารสามร้อยคนแบ่งออกเป็นสามกองแล้วทหารทั้งหมดก็เป่าแตรเขาสัตว์พร้อมกับร้องตะโกนว่าดาบของพระยะโฮวาและของกิเดโอนทหารของชาวมีเดียนก็แตกตื่นวิ่งหนีและหันมาฆ่ากันเองทหารของกิเดโอนจับเจ้านายสองคนได้ก็คือโอเรบและเซเอฟเขาถูกประหารชีวิตที่นั่นนี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ กิเดโอนจึงไปทำลายแท่นบูชาพระบาอัลที่เป็นของพ่อเจ้าและโค่นเสาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆแท่นนั้นชาวมีเดียนชาวอามาเลกและพวกที่อยู่ทางทิศตะวันออกก็ผลึก ก็ผนึกกำลังกันเพื่อที่จะมาทำลายชาวอิสราเอลพลังของพระยะโฮวาลงมาที่กิเดโอน แล้วเยรูบาอันกับ แล้วเยรูบาอันกับ เฮ้ยกลับอีกแล้วหรือกิเดโอนแล้วเยรูบาอันหรือกิเดโอน แล้วเยรูบาอันหรือกิเดโอนกับทหารทั้งหมดก็ตื่นแต่เช้าตรู่และตั้งค่ายที่น้ำพุฮาโรด พวกเขาจึงเอาเสบียงอา พวกเขาจึงเอาเสบียงอาหารและแตรเขาสาบจากทหารพวกนั้นไว้แล้วกิเดโอนก็ให้ทหารอิสราเอล ผมฝันว่ามีขนมปังข้าวบาเล่ก้อนหนึ่งกลิ้งเข้ามาในค่ายของชาวมีเดียนกลิ้งหมากระแทกที่เต็นท์หลังหนึ่งของ
Uh-oh.
กลิ้งหมากระแทก กลิ้งมากระแทกที่เต็นท์หลังหนึ่งอย่างแรงจนเต็นท์พังลงมามันชนเต็นท์นั้นล้มคว่ำแล้วเต็นท์ก็พังราบลงกับพื้น คงต้องเป็นดาบของกิเดโอนคนอิสราเอลลูกชายของโยอาชแน่ๆพระเจ้ามอบทหาร อุ้ย พระเจ้ามอบชาวมีเดียนและทหารทั้งหมดในค่ายไว้ในมือของเขาแล้ว กองทัพก็แตกหนีไปถึงเบธชิทาไปถึงเซรีราและไปจนถึงริมเขตแดนของอาเบลโมลา อาเบลเมโหลา ของอาเบเมลโฮลาใกล้ใกล้ทับบาท ให้ลงไปโจมตีชาวมีเดียนและยึดท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนและแควต่างๆจน และแควต่างๆของแม่น้ำนั้นจนถึงเบตบาราทหารทุกคนจากตระกูลเอฟราอิม เพื่อที่จะไปโจมตีค่ายทหารชาวมีเดียนพวกเขาใช้ทหารสามร้อยคนแบ่งออกเป็นสามกองแล้วทหารทั้งหมดก็เป่าแตรปัก แล้วทหารทั้งหมดก็เป่าแตรเขาสัตว์พร้อมกับร้องตะโกน พร้อมกับร้องตะโกนว่าดาบของพระยะโฮวาและของกิเดโอน